สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็น ผ้าพันคอกับผ้าคลุมไหล่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเกษียณนะคะเป็นของฝากของที่ระลึกได้เลยนะคะสนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอมีชายครุยนะคะมีหน้านางชายครุยผ้าพันคอ มัดหมี่ช้างนะคะลายช้างแบบนี้ บานเย็นนะคะออกบานเย็น ผ้าพันคอนะคะ นี่ ผ้าพันคอสวยๆนะคะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสวยค่ะสีบานเย็นสวยมากๆเลยค่ะ พื้นต่อไปค่ะผ้าพันคอวันนี้มาเยอะนะคะ ชมพูค่ะนี่ ช้างนะคะ วันนี้ช้างมาเยอะ ผ้าพันคอชมพูนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอยกดอกลายลูกแก้วผ้าพันคอช้างนะคะลายมัดหมี่ช้างสนใจทักมาค่ะ 1,100 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีเลย รับไปเป็นของ ขวัญงานเกษียณก็ได้นะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าพันคอนะคะช้างนี่ค่ะ อันนี้เขียวตองค่ะ สีเขียวแบบนี้ มัดหมี่ช้างผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะนี่ ช้างสวยๆเลย ของขวัญงานเกษียณนะคะช่วงนี้ปีนี้นะคะ รับไปเป็นของขวัญงานเกษียณได้นะคะราคาเบาๆค่ะ 1,100 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะหากล่องแถมให้ด้วยค่ะ กล่องของขวัญนะคะแถมให้ด้วยนะคะผ้า พันคอชุดนี้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ แถมกล่องนะคะแถมกล่องเป็นของขวัญนะคะสำหรับห่อของขวัญใส่เป็นของที่ระลึกนะคะงานเกษียณนะคะ ท่านใดรับจะ หา แถมกล่องไปด้วยนะคะกล่องของขวัญไปด้วยนี่ค่ะ ผืนนี้นะคะแดงค่ะ ออกแดงนะคะช้างค่ะช้างสวยน่ารักมากค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 1,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะมีของ มีกล่องให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมาค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะมัดหมี่แบบนี้นะคะ อันนี้อมส้มค่ะ มัดหมี่ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะผ้าพันคอมีหน้านางชายครุยผืนนี้สีอมส้มนะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ ลีลาวดี นี่ค่ะ มีชายครุยนะคะ ผืนนี้ม่วงอ่อนๆนะคะ ม่วงอ่อนๆ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าคลุมไหล่ประมาณ60 เซนนะคะคูณ2 เมตรค่ะ สนใจทักมาค่ะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะแคปหน้าจอทักมาตามเบอร์ add ไลน์เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะทักทายเลยค่ะ ชอบผืนไหน add มานะคะ ผืนต่อไปค่ะ เครือดำนะคะทอเหลือง สลับม่วงค่ะได้เหลืองกับม่วงแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ออกเหลืองทองนะคะแต่ความที่เป็นเครือดำนะคะก็เลยออกมาแบบนี้เลย เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ บางท่านเรียกลายแบงคอกรูทนะคะ บางท่านจะเรียกมะเฟืองนะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,800 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีเลยค่ะ ช่วงนี้ท่านใดรับนะคะ เดี๋ยวมีกล่องสำหรับห่อเป็นของขวัญให้ด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนต่อไป อันนี้ออกเทานะคะ มีชายครุยค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ ผืนนี้สีเทานะคะ ลีลาวดีสวยทุกผืนค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญนะคะ ของฝากของที่ระลึกนะคะ ช่วงนี้งานเกษียณด้วยนะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญได้ค่ะ 1,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ